มาทำภาพพื้นหลังเป็นสายรุ้งแบบนี้ด้วย Procreate กันค่ะ เริ่มจากการเปิดแอป Procreate ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วาดวงกลมลงไปแบบนี้เลยค่ะ วงกลมแต่ละสีนะคะ เราจะแยก layer กันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆสร้าง layer ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง layer ค่ะ เราจะเริ่มวาดก้อนเมฆสีขาวกันค่ะ วันนี้เราจะวาดก้อนเมฆทั้งหมด4 layer ด้วยกันนะคะ เทคนิคการวาดก้อนเมฆวันนี้เราจะใช้วิธีการสแตมป์ลงไปให้เกิดเป็นกลุ่มก้อนเมฆค่ะ กดเข้าไปที่ layer ทั้งหมดที่เรามีค่ะ ให้เพื่อนๆกดสร้างซ้ำขึ้นมาทุก layer เลยนะคะ หลังจากที่สร้างซ้ำขึ้นมานะคะ ก็จะมี layer ที่เหมือนกันอยู่2 layer บนและล่างนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกที่ layer ล่าง หลังจากนั้นเปิด Alpha Lock ค่ะ เปิดใช้ Alpha Lock เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนหัวแปรงเป็นสีดำค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดเลือกที่ Fill Layer หรือเติม layer ค่ะ เราจะทำการเติมสีดำลงไปในทุก layer ที่เราได้เปิด Alpha Lock เอาไว้ค่ะ หลังจากที่เราได้เติมสีดำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ layer สีดำแล้วทำการปิด Alpha Lock ไว้ทั้งหมดทุก layer เลยค่ะ หลังจากที่เราปิด Alpha Lock เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Gaussian Blur ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆลากปากกามาทางขวา เพื่อเป็นการเติมเงาให้กับตัววัตถุของเราที่เป็นสีดำนั่นเองค่ะ สร้างเงาด้วยการใช้ Gaussian Blur นะคะ ในทุกๆ layer ที่เป็นสีดำเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ ก้อนเมฆและสายรุ้งของเราก็เริ่มมีมิติขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เพื่อนๆเปิด layer ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง layer ค่ะ เปลี่ยนหัวแปรงนะคะ เป็น texture ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ วาด texture ทับลงไปบนรูปภาพได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เข้ามาที่โหมดของการ blend สีค่ะ ในโหมดการ blend สีนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกโหมดที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเลือกใช้แบบแรกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือภาพพื้นหลังที่เราทำกันในวันนี้ค่ะ